สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเด็กจิ๋วก็อยู่ที่ Union Mall คือขอบอกว่าห้างเนี้ยเป็นห้างที่หนูมากับเพื่อนบ่อยมากๆ ไม่ว่าจะเป็นมาดูคอนเสิร์ตสองรอบ แล้วก็มาแบบว่ามาเดินซื้อเสื้อผ้าหลายรอบมาก
เหรอ
เวลามาหาซื้อเสื้อผ้าเพื่อนมักจะชวนมาที่นี่อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็
หรือไม่ก็แบบบางทีมาเซนล่าแล้วก็แบบว่าคิวคาราโอเกะที่นู่นเต็มก็จะเดินมาที่นี่มาร้องคาราโอเกะที่นี่แทนอะไรอย่าง
เราได้เสื้อผ้าไหม
อ๋อเป็นยี่ห้อบุญอะไรย่อไปของที่นี้
เงี้ย เออไม่แน่ใจน่าจะ
ครับ
sound check ค่ะ
แล้ว
นั่นแหละหนูมากับเพื่อนแบบมากแต่ไม่เคยบอกกับป้าแม่เลยงงมากเคยมากินยาโยอิกับเพื่อนด้วย
แล้วมาซื้อเสื้อได้เสื้อกลับไปไหม
ได้ค่ะเอ่อที่เป็นเสื้อคู่กลุ่มอะเดินขึ้นไปดูข้างบนไหมอ๋อนี่มันไม่มีแล้วอะมันมีร้านข้าว
งั้นกินข้าวก่อนกินข้าวก่อน
เออแต่ว่าตอนนี้เลยหิวมากซูชิฮิโร่ถ้าตัดคำว่าฮิเอาไว้นะ
เฮ้ย
ซูชิโร่ฮะ
เป็นซูชิโร่
ซูชิฮิโร่ไง
ซูชิฮิโร่
อ๋อร้านอะไรเนี่ย
ทัตสึยะไงป้า
คาซึยะ
เม้นไหมให้คนเขา
ชอบ
ไหม
เม้นกันไหม
ตลกอะเรายังไม่ได้กินสักทีไปไปไป
ไปคัตยาก็ได้ปลาชอบไหม
ไม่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 หนูไม่กินอ่ะหนูไม่กินหมู
เอาไม่เอา
อ้าว
ทอดอะ
เอาไหมอ่ะ
Salad Factory เหรอไม่ใช่ Salad and อะไรเนี่ยเป็นร้านน้ำ
โจรสลัดโจรโจรสลัด
เค เอฟ ซี เหรอ
ให้หนูเลือกเลยจิ๋ว
ไม่เอา เคเอฟซีอ่ะ
basic มา ก Pepper Lunch Pepper Lunch เบื่อ
ถ้า
ได้ปลาเลือกปลาก็เลือกในในคัตยะแม่เลือกอะไร
แล้ว
มัน
หรือเรายวนไหมเรายวน
ซานตาเฟ่สเต็กคืออะไรอ่ะ
เรายวนไหม สเต็กสเต็กก็เป็นสเต็กอ่ะสเต็กแบบว่า
มันมี อี เอ็ม อาร์ ด้วยนะที่เนี่ย
ที่นี่คือที่ที่เรา
เออยี่มาไหม
อีคืออะไรคะ
ยี่มาไง
คืออะไรอ่ะเออนี่ไงหนูว่าชอบมาเก็บโปรเจกต์ศิลปินกับเพื่อนที่นี่แบบว่าเพื่อนจะชวนมาแบบว่าเออมากินข้าวแล้วก็มาเก็บโปรเจกต์ศิลปินอะไรอย่างเงี้ยลองไปดูข้างล่างกันเถอะ
ร้านที่
มีสปาเกตตี้มี
มีเอ่อซูกิยะกุยดอนราเมน
เกี๊ยวด้งเกี๊ยวด้ง
มีอากะเอาจริงอากะก็น่าสนใจแต่ว่ามันอิ่มวันนี้
โอ้วันนี้อิ่มมากเลย
นี่น่ากินนะ Black Truffle
อ๋อ
พัทยา
คา
นี่ไง
ไง
ซึยะมี Black Truffle
คาซึยะ
มันคืออะไรอ่ะ
ซอสครีมเห็ดพรีเมียมก็ เป็น
Oh my gosh
หมูทอดละราดซอสครีมเห็ด
เอาไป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 แป๊บนึงงั้นลองไปดูข้างล่างก่อนถ้าไม่มีกลับมาคาซึยะโอเคนะคะ
อ้าว
อย่างที่หนูมากินบ่อยกับเพื่อนที่นี่ก็คือ
ป้าชอบมาก
Good Noodles มันจะเป็นแบบว่าที่เหมือนแบบว่าคล้ายๆ food court แบบว่าให้เราซื้อมาม่าแล้วก็ไปตักกินเอง มีแบบมีต๊อกปูอัดให้อะไรอย่างงี้ไปไป
อ๋อนู่นใช่ไหม
ตรงไหนนู่นไหนนู่นไหน นู่น
ใช่สมเด็จ
แค่ซื้อมาม่าแล้วไปต้มกินอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่แล้วหนูแบบว่าตอนต้มใช่ไหมคะหนูต้มน้ำร้อนไปอ่ะแล้วหนูเผลอทิ้งถุงที่มีซอสลงไปด้วยหนูก็ต้องซื้ออันใหม่แล้วเอาซอสมา แล้วก็เก็บเส้นไว้จนถึงทุกวันนี้อย่างเงี้ย
เก็บเส้นกลับบ้านนะ
ถ้าเราไม่มีร้านอาหารแล้วเด็กจิ๋ว
เออใช่
ไม่มีแล้วเหรอ
ขึ้นขึ้นลิฟต์ไปไม่ไปเจอกันยะไป
ไม่มีแล้ว
มากินคาซึยะกันนะคะสรุป
กินเป็นร้านที่กินบ่อย
นี่ ปลา
ไม่เดี๋ยวปาแนะนำนะเมนูที่อร่อยที่สุดของร้านนี้คืออะไรรู้ไหม
มาก
หมูทอดสันนอก
ไม่ใช่
ซอสน้ำสลัดคั่วงาญี่ปุ่น
น้ำสลัด มันจะเป็นกะหล่ำปีหั่นฝอยใช่ไหมแล้วก็สั่งเพิ่มได้แล้วก็ป๊าก็จะใส่น้ำสลัดเนี่ย
ทำไมป้าชอบกินอันนี้มาก
ใช่ชอบกินสลัดมาก
ใช่ชอบมาก
แล้วก็ป้าสั่งอันนี้ไปทงคัตสึ
ใช่เออแล้วป้าก็สั่งหนูสั่ง cheese stick ด้วยแล้วก็หนูสั่งอันนี้ค่ะที่เห็นป้ายแล้วทำให้อยากกินก็คือทรัฟเฟิล
มันเป็นครีมทัฟเฟิลอ่ะ
น่ากินมากนะหมูค่ะ
เมนูใหม่
แม่พาดูเมนูอีกที่มีประมาณไหนบ้างคะ
เนี่ยก็คือโนหนึ่งโนหนึ่งทงคัตสึ
สำหรับคนที่ไม่เคยกิน
from Japan เขาบอก
อื
จริงป่ะ
ม
ไม่จะบอกว่าร้านเนี้ยราคาไม่แพงนะ
อร่อย
แล้วก็
สอง
ด้วย
อร่อยป้าชอบมากเลย
ร้อยบาทเอง
อืมใช่นี่ไงโนหนึ่ง
น่ากินมากเอาอ่านให้มีอะไรบ้าง
อ่าอ่านได้อ่ะน้องพิมอ่านนะ
โนหนึ่งนี่ใครเป็นคนจัดอ่ะ
ทำคนเออเออใครบอกเขาอ๋อ
สมาคมหมูทอดญี่ปุ่นเหรอ
ไม่รู้
มีเอ่อ
อ่ามีอะไรบ้างอ่าพิมอ่าน
แซนเอ้ยสลัด spicy ไข่กุ้งแซนด์วิชทงคัตสึสันนอกเฮ้ยอันนี้มาที่กินที่ญี่ปุ่นเลย
เออใช่แบบ
เออใช่
แซนด์วิชอย่างเงี้ยอร่อย cheese stick สามชิ้นเกี๊ยวซ่าสี่ชิ้นไก่ทอดคาราเกะ
เนี้ยป้าก็ชอบกิน
fried potato
เอ้ยอยากกินอันเนี้ย
สั่งกันเถอะ
แบ่งกันเพราะปกติแม่มา
ได้
เก็บไว้ในใจก่อน
คนเดียวกินไม่ได้
อันนี้ก็ข้าว
ปลาไม่กิน
เอ่อคัตสึทรงสันนอกราดไข่คัตสึด้งสันนอกราดซอสคัตสึสันในราดไข่คัตสึดังไก่ราดไข่คัตสึด้งไก่ราดซอส
นี่แม่สั่งแบบนี้ ข้าวสีดังไก่ นี่ไงนี่ไงมีกุ้งด้วย
คัตสึด้งกุ้งราดไข่คัตสึด้งรวมราดไข่กุ้งหมูสันนอกหมูบด แล้วก็มีเนื้อสัตว์ double cheese คัตซงสันนอก
โอเคพอ ประมาณนี้ประมาณนี้ให้ดูคร่าว
ก็นั่นแหละเป็นพวกข้าวหน้าหมูทอดก็จะเป็นหมู
อันนี้เป็นแบน
หมูชิ้นแล้วก็จะเป็นกุ้ง
หมูบด
อันนี้ที่หนึ่งค่ะ โอ้
โอ้ยน้ำแข็งดีมาก
ทำไมน้ำแข็งใหญ่มาก
คือน้ำแข็งแบบนี้คือน้ำแข็งที่อร่อยและกินแบบเพลิน
ๆน้ำแข็งกรอบ
มันกรอบ
น้ำแข็งกรอบนุ่ม
มือเลอะหรือเปล่าน่ะ
เพิ่งล้างค่ะ อืม
น้ำแข็งที่จริงใจ
จริงๆน้ำแข็งที่จริงใจจริงค่ะ
อุ้ยเททีเดียวหมดเกลี้ยง
ป้าสงสัยมากจิ๋วใครจะมาเดิน Union Mall ทำไมทั้งๆที่ฝั่งตรงข้ามมีเซนล่านะเซนล่าเขา
มีมีคนมาเดินเยอะแยะเลย
อ้าว ก็มาช้อปปิ้งเสื้อผ้ามาแบบว่า
เสื้อผ้าเยอะกว่าเซนล่าเหรอครับ
มีรองเท้าเยอะรองเท้าราคาถูก
เออ
หรือราคาถูกกว่า
เออราคาถูกนะรองเท้าถูกนะ
เหรอ
อธิบายยากนั่นสิแต่หนูก็มาเดินเซน
หรือแนวกว่าอ๋อเด็กกว่า
เซนล่าหนูมาเดินกับเพื่อนบ่อยกว่า
ไม่
เออแล้วมานี่เมื่อกรณีไหน
เขามี
อันนี้เหมือนมันเป็นแบบเสื้อผ้าหลายๆชั้นอะคล้ายๆตึกแดงอะป๊าหรือแบบแพทินัมอะแต่เซนล่ามันคือจะแบบร้านอาหารเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
เออเออ เห็นล่าเสื้อผ้าที่เป็นแบบนี้ไม่มีเนาะ
มีแค่ชั้นใต้ดินไงคะอันนี้คือ
เออเออใต้ดินมี
สามสี่ชั้นไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าจำได้ว่าไม่ว่าจะแบบอยู่ที่โรงเรียนเก่าอย่างเงี้ยหนูกับเพื่อนมา Union Mall บ่อยมากไม่ว่าจะเป็นงานโชว์อะไรสักอย่างงาน house งานกีฬาสีไม่ไม่งานฮาโลวีนงานวาเลนไทน์หรืออะไรอย่างงี้ก็ตามอ่ะมาเดินซื้อชุดกันบางทีไม่ได้ใช้ด้วยซ้ำใช้แบบของที่มีอยู่แล้วแต่ก็แบบพูดเป็นพิธีว่าแบบเออมาเดินซื้อชุดที่ยูเนียนกันสุดท้ายก็แค่มาแบบ
มาหาชุด หาเรื่อง
ส่วนส่วนมากจะไม่ได้มาเดินเดินแล้วก็บอกไม่ได้เออเออ
ส่วนมากจะไม่ได้
อ้าว
ชุดนั้นไงชุดที่มีอยู่แล้วเออโอเคกลับ
เอาชุดที่มีอยู่แล้ว match match ได้ match ได้โอเคจบอันนี้คืออันนี้คือแปะแฟชั่นหรือแปะให้สิวจริงให้ทาย
แต่สิงจิว
ติ๊กตอกติ๊กตอกแปะสิวจริงตอนแรกนึกว่าวิ่งชนแล้วดั้งหักที่ไหนได้เป็นสิว
ไม่ตลกมากเด็กจิ๋วไม่รู้ว่าจมูกตัวเองเป็นอะไรนึกว่าวิ่งชน
ใช่เพราะว่าตอนแรกมันเป็นรอยบากอย่างนี้แล้วหนูจำได้ว่าหนูวิ่งชนที่ห้องคาราโอเกะกับเพื่อนแบบวิ่งชนกำแพงอย่างเงี้ยหนูก็เลยนึกว่าเป็นสักพักมันเป็นตุ่มก็เลยไม่น่าใช่แล้วก็เลย
ก็คนเราจะไม่รู้หรอกว่าเป็นชนหรือไม่ชน แล้วมีอีกอันหนูวันก่อนหนูไปร้านอะไรนะ เครื่องสำอางอ่ะถ้าหนูบอกว่าจำไม่ได้ว่าหนูซื้อของหรือเปล่า
ใช่หนูจำไม่ได้ว่าซื้อมาหรือเปล่า
มันมีใครที่เป็นแบบนี้ได้ด้วยเหรอ
มีวันนั้นถามอะไรไม่รู้ว่า
ฮะ
เขา
อุ้ย
อ๋ออัลไซเมอร์เหรอ
ถามว่าอะไรอะไม่รู้เหมือนแบบเขาจำไม่ได้เฉย
เฮ้ย
ทำอะไรอ่ะ
เลยอะ
ไม่ใช่สมมติว่าหนูมีความทรงจำลางๆว่าหนูจะซื้อของจาก EVEANDBOY มาในวันนั้นแต่มันไม่มีของกลับมาด้วยอะแล้วหนูก็ไม่แน่ใจว่า
หนึ่งคือลืมทิ้งไว้
สองคือไม่ได้ซื้อจริงๆแล้วหนูคิดไปเองหรือว่า
สามฝันไป
สามคือเอาภาพจากวันเก่ามาใส่
อ๋อ memo อ๋อ memory แบบ memory error ไงมันสลับกันไปมาอ๋อ
memory เก่าอ่ะ ใช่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  แล้วบางทีหนูคิดว่าแบบมันเดจาวูอ่ะแบบภาพที่หนูเห็นเฮ้ยอันนี้คือเราแบบฝันมาแล้วเมื่อหลายร้อยปีก่อนอย่างเงี้ยน่ากลัวมา
เดจาวูเป็นกันทุกคนลูก
ก Deja vu Do you get deja vu when she's with you?
อ่ะ Union Mall อยู่ไหนไม่ไม่บอกเลยค่ะเผื่อคนจะ
ยี่มาอยู่นี่ไงฮะ
อยู่ตรงข้ามเซ็นทรัลลาดพร้าวเป๊ะเป๊ะ
ทุกคน search ใน Google Map ว่า Union Mall ก็เจอแล้วนะคะอยู่นี่นะคะ
อยู่ต้นถนนลาดพร้าวก็คืออยู่ตรงข้ามเซ็นทรัลลาดพร้าวเดินข้ามมาได้
ไม่ก็คือถ้าอยู่เซ็นทรัลลาดพร้าวอ่ะหนูปกติอ่ะหนูไม่เคยมาที่ Union Mall โดยเฉพาะก็คือจะไปที่เซ็นทรัลแล้วค่อยข้ามมาโอ้ย
ถ้าหนูมากับเพื่อนที่นี่หนูกินอะไรคะ
หนาว เออก็แบบแล้วแต่วันแบบยาโยอีบางวันก็ไปกินล่าเหมียวที่เซ็นทรัลส่วนใหญ่กินข้าวที่เซ็นทรัล
ไปมาม่าเหรอ น้ำเหนียวไปไม่เคยไปเลยอ่ะ
ลาเหมียว แต่หนูว่าแพนด้าหมาล่าอร่อยกว่าที่ เมเจอร์ค่ะ หนูชอบมากกว่าเพราะว่า
เราลองพาป้าไปกินหน่อย
ซุปกระดูกหมูอร่อยหนูไม่กินหม่าล่านะ
อืม
หนูกินซุปกระดูกหมูแต่ว่า
หนูรู้ไหมว่าไม่ไม่มันไม่ซุปกระดูกหมูมันเป็นซุปกระดูกหมา
ถ้าเกิดที่
มันเป็นร้านหมาล่า
อืม
ไม่ใช่เหรอ
หมามันไปล่าหมูมาไง
อ๋อ
หมาไปล่าไง อะไรเนี่ยไม่คือปกติเวลาไปกินล่าเหมียวหนูจะบอกพี่เขาให้ผสมซุปกระดูกหมูกับหมาล่านิดเดียวก็คือคล้ายๆรสชาติต้มยำเส้น
มันเวลากินนั่นคือจิ้มจิ้มป่ะ
หนูไม่จิ้มอ่ะ
ก็เหมือนกินสุกี้น้ำ มันสุกี้น้ำใช่ไหม
เออ
เนาะ
แล้วมันจะอร่อยยังไงอะ
อร่อยนะอ๋อหนูจิ้มหนูจิ้มแต่มันเป็นน้ำจิ้มที่ไม่ใช่น้ำจิ้มสุกี้แบบหนูมีสูตรของตัวเองค่ะ
มันไม่
เดี๋ยววันหลังจะแจกให้นะ แต่หนูว่าแพนด้าหมาล่าอร่อยกว่ามันแบบ
เราพาป้าไปกินด้วยค่ะ
private
เปิดโล่งเลย
ทุกครั้งที่แบบมีเรื่องจะเมาส์กับเพื่อนหรือแบบจะ deep talk อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะจะไปที่แพนด้าหมาล่า
อ๋อ
ทำไมอะ
มันเลยเป็นร้านในความทรงจำของหนูกับเพื่อนสนิทคนหนึ่ง
เพราะอะไรเพราะอะไร
ไปดีท็อกไปดีท็อก
ไม่รู้ว่าแบบว่ามันเป็นร้านที่แบบบางทีมันอาจจะบังเอิญก็ได้นะแต่มันเป็นประสบการณ์แบบ
ร้านมัน ร้านมันลับลับ
ของใครคะเนี่ย
ของแม่มาก่อนเลยเย่อ๋ออันนี้นี่กินด้วยกันหรือไงอันนี้ อ่ะ
ตะเกียบหนูยังไม่มา
อ่ะตะเกียบ
เก็บได้เลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ตะเกียบ ร้อน อันนี้เป็นคัตสึด้งข้าวหน้าหมูทอดสันในสันในจะไม่มีมันใช่ไหม
อืม มันนี่ไงมันมาเราตักมาต่างหาก
เออ
มันหนองเหรอ
อันนี้มันไม่ใช่มัน เอ๊ะ
นอของเขาไม่รู้ของปาล์มแน่เลย อ๋อของพิมพ์
จะดีใจทำไมอ่ะพี่เดี๋ยวได้กินเหมือนกันนะ
หนูได้ก่อนป้าไง จุดไฟด้วยป้าดู
อุ้ยจริงเหรอ
ของหนูมีกิมมิค
อ่า
ค่ะ ของหนูเขามีจุดไฟด้วยของแม่มาในจานธรรมดาว้า
เออเออ ใช่ขอแนะนำให้เอาอันนี้ขึ้นไปแล้วเอาน้ำเดี๋ยวน้ำตกเออ
น้ำตก
น้ำตกเฮ้ยป้าคิดว่าหนูเลย
โหกลิ่นทาโก้มาเลยอ่ะ
หืมหอมหอม
อื มมันเริ่มจะปุ๊บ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 แล้วแป๊บนึงนะหนูไม่ชอบให้ข้าวหนูมันร้อนอ่ะเป่าไฟดับได้ไหมอ่ะ
ระวัง ระวังหล่นนะ แบบนี้มาก หืม ให้ต้องให้พี่เขาดับให้อุ้ยไม่ได้พิมพ์ระวังให้พี่เขาดับให้
เออ เอาได้นะฝั่งเลย เราเป่าเป่าแบบพุด ไม่ได้ดูเราไม่ได้
ไม่ได้หรอกมันโชติช่วงชัชวาลยิ่งเป่ายิ่งลุก
อ้าว
เนาะ
พี่คะ
มันดับไฟได้ไหมคะ
ดับไฟให้หนูได้ไหมคะ
อ๋อไฟเดี๋ยวมันอีกสักพักนึงมันก็ดับแล้วค่ะ
มัน
อ๋อได้
มันจะหมดแล้วค่ะ
โอเคขอบคุณมากค่ะ
อ๋อโอเค
อ๋อมันดับไปเองนึกว่ามันจะเป็นอย่างนี้ตลอดไปอ๋อนี่ไงใกล้หมดแล้ว
ไม่ถึงก็ดำ อ่ะกินซุปก่อนไหม
มา
อ่ามันเป็นเซตแล้วมันมีชีสสติ๊ก ที่พิมพ์จะกินให้หนู
ให้หนู
อืม
ว้าว
เป็นไง
แป๊บนึงนะมันร้อนอ่ะ
อ๋อร้อน
เอ้ยซอสกระเด็นที่จมูกไอ้จิ๋ว
จริงเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
ปลา
ที่แปะติว
ระหว่างนี้ปลากินยังไง
อร่อยมาก
อร่อยมากเลยมันครีมครีมเหรอ
อืม
รสชาติของซอสเป็นไงครับ
อืม ทรัฟเฟิลอ่อนๆนะไม่ไม่แรงมาก คล้ายๆแบบครีมครีมคาโบนาร่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแนวคาโบนาร่า
อร่อยอร่อย
อืม
แค่จะเอาน้ำจิ้มตรงมะเขือราดนะไม่ต้อง
อืมอร่อยมากแบบนัวมากอันเนี้ย
ไม่น่าต้องนะ
นัวมาก
จริงเหรอ
ไม่กี่คะแนนครับ
ร้อย
โอ้โห ร้อยเต็มเลยเหรอ
เต็มพัน
ทำแอนนั้นให้เท่าให้นั้นเท่าไหร่
ล้อเล่น
อ่ะ แม่เหรอแม่ก็ให้เก้าเต็มสิบ ก็กินบ่อยๆนะ
นี่ไม่ได้จิ๋วเลยนี่
อ๋อให้จิ๋วเลยจิ๋วไม่เอาผักใช่ไหม
อ่าค่ะ
เอามา
อ้าวอ้าวอ้าว
อ่ะ
อ่ะไหนกับแม่นี้
แล้วราดราดสลัดราดสลัดงาไหมน้ำสลัด
อืม
เขาไม่กินไม่เยอะอ่ะ
ไม่รู้ค่ะ อร่อยมาก
ของป๊าป๊าก็จะเป็นเมนูที่กินประจำเลยคือหมูทอดสันนอกฮะ
อุ้ยร้อน
ใช่แล้วก็สำหรับปลานะปลาไม่ได้ราดน้ำจิ้มลงไปที่หมูนี่ ปลาจะใช้นี่ฝาซุปนี่
ใช้จิ้ม ป๊าเขาจะใช้จิ้มเขาไม่ใช้ราดไง
ส่วนพริกนี่โรยพริกข้าวแบบนี้ และที่ไฮไลท์คือน้ำสลัดค่ะ
อืม
ราดไปเลยแบบนี้
อ้าว ของตัวก็มีนะ
ไม่ใช่แบบจะชิมมันอร่อยไหม นี่ค่ะ
อร่อย
อืม
เอาไหมเนี่ยของหนูราด
อื ม โอ้ยมันมีชีสจริงๆนิดนึงด้วยเนี่ยเห็นไหม มันมีชีสนะคะทุกคนนิดเดียว อร่อยมาก
เออไม่อยู่ๆ
เออน่าจะเป็นเมนูที่เด็กชื่นชอบ
อยู่ๆก็มาฮิตทัฟเฟิลกันเนาะแปลกปะ
ทัฟเฟิลทัฟเฟิลกันใหญ่เลย
อืม ก่อนหน้านี้ทัฟเฟิลไม่ฮิตเลยนะ ก่อนหน้านี้แบบว่า ใครกินทัฟเฟิลคือเหม็นเหมือนตดอะไรเงี้ย
เฮ้ย
แบบป๊อปคอร์นรสทัฟเฟิลอ่ะมันเหม็นเหมือนตดอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเดี๋ยวนี้อร่อย
พี่ทอดกินหมดป่ะ
ไม่หมด
คือปกติอะป้าจะกินร้านคัตสึยาเนี่ยแหละ แล้วมีอยู่วันหนึ่งวันก่อนไปกินร้านหนึ่งเป็นทงคัตสึที่แบบว่าพรีเมียมกว่าแพงกว่าดูดีกว่าเนื้อดูดีกว่าทุกอย่างแต่ป้าเขาไม่ชอบเขากลับมาสบอกร้านนี้เพราะอะไรนะเพราะว่าป้าเขาว่าหมู
อ่ะ
หมูร้านนั้นน่ะมันทอดไม่ดีใช่ไหม
เออทอดมันมันเงี้ยมันแบบมันนะ
คือมันมีความ
อืม
มันแฉะมันแฉะ
มัน แล้วข้างล่างมันแฉะน้ำมันอะแต่ว่าแม่ว่าป้าเขาโชคร้ายเจอชิ้นที่มันไม่ดีไงแต่ของแม่เป็นหมูเป็นหมูทอดเหมือนกันแต่ว่าดีแล้วตอนหลังแม่ก็แบ่งของแม่ให้ป้าแล้วป้าบอกเออของแม่ทอดดีกว่าอะไรเงี้ยแล้วแต่เจอเออ
อืม โชคร้าย
แม้แต่ร้านนี้ก็อร่อยแล้วนะ
ป้าเขาเลยแบบอิมเพรสชั่นจะไม่ไปกินร้านนั้นนะ
ค่าเสียหายวันนี้แค่แปดร้อยบาทเองนะ
แปดร้อยสี่สิบเอ็ดบาท
เออแบบเราสามคนอ่ะเขาถือหนูหนูคิดว่าคุ้มมาก
เดี๋ยวคุณ
ไป
อร่อยนะ
กินอะไร
ทีนี้เราจะถึง ขั้นตอนเอาขั้นตอนในการแป๊บนึงขอดูก่อนปากซีดไหม โอ้น่าเกลียดมากอย่ามาดู
อ๋อขั้นตอนในการก็เลยพูดว่าขั้นตอนในกรเหรอ
อันที่เกิดพูดผิดเหรอ
อ่า
อ่ะเราจะถึงขั้นตอนในการเอ่อเราจะมา นี่นะคะช้อปปิ้งเสื้อผ้าแล้ว
อ๋อเสื้อผ้าอะไรครับวันนี้
หนักมาก
ไม่รู้อ่ะเอ้ยนี่ไงมันมีเสยข้างบนด้วย หนูจะเจอร้านที่ถูกชะตาแล้วหนูจะซื้อเลยนะ
เอ๊ะอันนี้น่ารักดีอ่ะมันมีเม็ดเม็ด
เฮ้ยมันมีอันนี้ไม่สวย
ใช่ฟ้าชอบ
ไม่ชอบไม่ชอบ
จิ๋วบอกว่าพอเมียเนี้ยแหละเลยไม่ชอบแต่เราอะบอกพอเมียเนี้ยเลยชอบ เฮ้ยแต่ร้านนี้น่ารักนะดูดิ
นี่ไงจิ๋วมานี้
อืม
อันนี้ร้อยสี่สิบ
มันอิ่มแล้วไม่มีแรงเดินอ่ะ
อย่าบอกว่าซื้อนี่นะแบบนี้ประมาณสิบตัว
ไม่ไม่ไม่โหมันเป็นวันละร้อยตัวแล้วนี่
เยอะมากอะไอ้แบบเนี้ย
พอก่อน มันจะมีร้านที่ตอนนั้นหนูมาดูกับเพื่อนรู้สึกว่า
อ๋อ จิ๋วนี่เกงขี่ม้า
ไม่ไม่ไม่เขาให้ใส่ยีนขายาว
ไม่ได้ ขี่ม้าต้องขายยาวจ้า
เดี๋ยวจะไปขี่ม้าจะไปใส่ชุดแบบไหนครับเกงยีน
จริงๆอ่ะอยากใส่เอี้ยม ก็มาเด้ ก็มาเด้
อืม
จริงเหรอ
เฮ้ย
โอ้ไม่ใช่แนว
ไม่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 ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ กระโปรงยีนนะกระโปรงอ๋อไม่ได้ไม่ได้ มันมีเสื้ออย่างงี้หนูไม่ได้ใส่อ่ะ
อืม
เออซื้อไปก็ไม่ใส่
ไม่รู้จะไปใส่ในโอกาสไหนอ่ะ
จริงๆใส่ได้ตลอดแหละอย่างมานี่ก็ใส่ได้แต่หนูไม่ใส่ ตัวเนี้ยหยิบมาใส่บ่อยมาก อ๋อมีคนถามด้วยว่า
ตัวไหนคะ
ตัวเนี้ยวันนั้นมีคนคอมเมนต์ถามว่า
อ๋อซินเทจอันนี้คือแบบว่าไม่คิดจะถ่ายคลิปลืมลืม
เสื้ออะไร วินเทจ
น่ารักปะ
น่ารัก
อันนี้
เฮ้ย กระโปรงกำลังจะพูดว่ากระโปรงสไตล์นี้มีหลายตัวแล้ว
อันนี้
ที่มันมีเสื้อสีเทาแล้วเป็นโบย
มันไม่ใช่กระโปรงแบบนี้อันนั้นมันเป็นตัด
หรอไม่หมายถึงว่าเอาเสื้อตัวนั้นมาใส่กับกระโปรงนี้ก็ได้
อ๋อลืมพักเธอค่ะ
มันสั้นเปล่าเดี๋ยวดูดิมันมีซับป่ะอ๋อมันมีกางเกงข้างในโอ้ดีดีเลยแบบเนี้ย
ใช่ไง
เออเท่าไหร่คะ
ตัวไหนครับ
สองเก้าศูนย์
ลดได้เท่าไหร่ครับ
โอ้ยถูกจังเลย
Buy two piece get discount สิบบาท สองตัวลดสิบบาทค่ะ
แบบได้ยกเว้น
แมว
เฮ้ยมันมีเป็นยีนด้วยลูก
หนูแมว
อ๋อ
มันขี่
ไม่เพิ่มแล้วค่ะ
ขี่ม้าได้อันเนี้ย ขี่ม้าไหม
แม่ตาว่าสวยแต่มันดูภาพมันไกล
สะดวกรับเงินสดหรือโอนดีคะ
ผมไม่มาก็โอเค
วันนี้ภารกิจใหม่หาชุดขี่ม้ากันปะ
อุ้ยตายลูกค่ะอันนี้ใช่ไหม
ขี่ม้า
จิกขี่ม้าจิ๋ว
บ้า
อ้าว
ไม่มีกางเกงยีนอยู่แล้วมีกางเกง
หรือจะแบบนี้ไหม
สองเก้าศูนย์นะ
ยีนอยู่แล้วโอ้โห
ผ้าไว้ทำอะไรขี่ม้าใช่ไหม
อ่าไม่รู้อ่ะดูเท่ดีคุ้นมากว่าเหมือนเคยมาเดินถ่ายคลิปที่นี่แล้ว
ไม่เคย
ผ่านตรงนี้คุ้นมากจริงๆ
ไม่คล้ายตึกแดงอะเอ้ยเราเคยมาไหม
เออ คุ้นมาก
คุ้นมากว่าเคยจริงๆทุกคน
มาแต่ไม่ได้ถ่ายหรือเปล่า
มาถ่ายถ่ายแต่จำได้จริงๆจำได้จริง
ฮะ
เออคุ้น
เดี๋ยวนี้จะจะยังยังไงต้องถามคนดูอ่ะ
ๆมาถ่าย
พ่อแม่จำไม่ได้นี่ไงจิ๋วเอี้ยมแบบนี้
มันเป็นเยี่ยมสั้น
ไม่ไม่ไม่มันต้องเป็นยีนขายาวเอียมยีนขายาวอย่างนี้
อ๋อ อ่าใช่ใช่
นี
เป็นแนวคาวบอ่ย
สีดำ
ไม่ชอบสี <laughs> ดมดมทำไม ดมทำไม แล้วก็ใส่เสื้อยืดข้างใน อืม แต่มันจะเอวมันจะสูงไปอ๋อมันมันใหญ่มันปรับสายได้
เขาเดินได้แบบนี้หนูชอบป่ะ
หึ
เดิน
เดินได้
เดินได้คืออะไรอ่ะ
เขาเย็บเขาเย็บเย็บอย่างเงี้ย
มันเย็บเย็บเย็บเดิน สีเข็มอะ
เดินได้คืออะไรอ่ะ
ก็แคนวอล์กอะ
ก็เดินได้อยู่นะเนี่ย
ไม่ใช่
มีกระจกไหมคะ
ไปดูในร้านดิ
มีกระจกเหรอไม่มี
อ่าถ่ายรูปให้ดูเดี๋ยวรูปให้ดู
แม่ถือให้หน่อยแม่ถือให้หน่อย
นี่นี่นี่เท่าไหร่นะคะ
เท่าไหร่นะคะ
อ๋อหกเก้าศูนย์
มันก็สิบอันนี้น่ารักมากเอา
อ่ะตัวนี้ชอบแต่ว่าไม่ได้เพราะว่าเล็กไป
เราจะมาลองอันนี้ค่ะ
<laughs> เขาไม่มีไซส์ใหญ่ ตัวเล็กไปนะคะขอบคุณนะคะ เดี๋ยวขึ้นกันก็เลยจะลอง
มันไม่สวยไอ้กระเป๋ามันแปลกๆไม่รู้
อ๋อปั๊มไม่ชอบแต่ว่า
มันไม่มีตรงนี้ไง
อืม
มีมีทรงอื่นไหมคะ
ยังไม่ชอบนะคะขอบคุณนะคะ
นี่นี่อาโชว์กล้องยังที่หนูจะซื้ออะซื้อมาแล้วประมาณนี้นี่อยากได้อย่างนี้
ซื้อมาแล้วคืออะไรครับ
แต่ว่า แต่มันยังไม่มาส่ง
เอ้า
อ้าวสั่งไปแล้ว
เพราะว่าจริงๆใช่ใช่ใช่แล้วก็มีอันนี้ที่มาส่งแล้วอ่ะ มาดูนะว่ามัน เอ๊ะมาหรือยังนะหรือยังไม่มา อันที่มันเป็นเอียม
เจียมยินมาแล้ว
Delivery cancel
ฮะ
อ๋อมันมีเอียมอันเนี้ย
ปัญหา
เจียมยินมาแล้วที่เป็นกระโปรงอ่ะ
ไม่ใช่เอียมแบบเนี้ย
สีเนี้ยเหรอ
มันเป็นขาแบบไม่ได้ขาสั้นมากแต่ว่าเป็นสามส่วนหรือเปล่า
ยังไม่มา
โอ้อย่างนี้ก็เรียกขาสั้นแหละถ้าไปขี่ม้าต้องขายาวเลย
หรือว่าเอาแค่กางเกงยีนขาสั้นแล้วใส่กับเสื้อที่มีอยู่
อืมก็ได้
ยีนขายาวยีนขาสั้น
นี่โบยักษ์
ใช่สิ เออโบเกินนี่
นี่ไงเสื้อที่หนูชอบนี่ไง
ไม่อะค่ะ มันแดงแดงส้มๆยังไงก็ไม่รู้
เอียง
ว่าผม
ลายทหาร
นี่ผมสีนี้ก็สวยนะปิดเทอมหน้า
ไม่เข็ด
ยังไม่เข็ด
คราวที่เราชมพูคราวนี้ฟ้า
ยังไม่เข็ดจะจะฟอกอีก
เราเล่นแมวละ ครั้งเดียวพอนะคะ อุ้ยนี่ดูลูกคุณหนูมาก ร้านนี้เป็นลูกคุณหนูนะคะดูดิ
ได้นะได้
ได้ อ๋อแล้วเมื่อกี้เต็มเพจกับเพื่อนที่นี่จำได้แล้ว
นี่มัน plus size นะจิ๋ว
อืมถ้าใส่อันใหญ่มาเลยอะไรจะใส่เข้าไปได้ไง
จริงเหรอ
เป็นไซส์ปกติเลยครับ
ไม่เอาอันนี้คืออะไร
เนี่ยเดรสเนี่ยน่ารัก
เดรส
มันดอกเยอะเกินอ่ะ
อ้าวต้องเปลี่ยนแนวหวาน
หวานๆไม่จำเป็นต้องดอกเยอะขนาดนี้ก็ได้
เนี่ย พิมพ์ดอกทิวลิป
ทรงมันเป็นอย่างเงี้ยมันเหมือนคนแก่อะ
หรอ
มันเหมือนชุดทำงานอะ ไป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 เฮ้ยยังไม่ได้ไปดูชั้นอื่นเลยนี่
อืมมีตั้งหลายชั้น
ขึ้นไปดูไหมคะ
ป่ะป่ะ แต่ที่ว่าก็มีเยอะนะ
เพราะหนูจำได้ว่าร้านที่มาซื้อให้เพื่อนมันไม่ใช่ร้านนี้นะ
ใช่ไหม
เป็นเครื่องประดับกับรองเท้านี่
ร้านร้านเลย
ปะขึ้นไปอีกขึ้นไปอีก
ขึ้นอยู่ข้างบน
โอ้ยแต่มันโล่งๆอยู่นะคล้ายๆตึกแดงปะ
เออมันดูคนเดินน้อยจัง
เป็นตึกแดงที่ดูใหม่กว่า
หรือบางร้านบางร้านมันปิดไปแล้วใช่ไหมเป็นไง
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ เยอะอยู่นะ
โอ้ร้านเยอะนี่ชั้นเนี้ย
เราเคยมาถ่ายคลิปแล้วเราก็มาดูรองเท้าชั้นนี้ด้วยจำได้ไหม
ไม่เคยถ่าย แต่คิดว่าอะไร
หนูมั่นใจว่าเคยจริงๆมา Union Mall ไม่รู้อะไรอ่ะ
จำไม่ได้เลยอ่ะ
วินเทจไหม
นี่ไงเอียมเอาแต่มันเป็นกระโปรง
น่ารักไหม
น่ารัก
มันเป็นดอกๆเห็นไหม
อันนี้น่ารัก กระโปรงอ๋อกางเกง
กางเกงน่ารักนะน่ารักนะ เฮ้ยป้านี่ป้ามาซื้อได้เลยนะ
ให้ป้าซื้อ
คือป้าอยากไปประชุมลูกค้าอะไรอย่างงี้ใน TikTok แล้วหนูงงมากว่าเขาใส่กันได้ยังไงอะ เป็นแบบลูกปัดอย่างนี้
เขามีเสื้อทับข้างในไง
ดูนี่ที่ห้อยหน้า
อันนี้เป็นแนวแบบ เอาไว้ไปแดนเหรอ
เอาจริงอันนี้ อันนี้คืออะไรอ่ะกั้นไม่ให้คนเข้าเหรอ
อืม
เทคนิคใหม่แบบสับมาก
มีบอกว่ากระโปรงอยู่แล้วนะ
เออเอากระโปรงเยอะ
จะได้กระโปรง
ดูความโบ
ไม่เราเสื้อเธอ
คัมโบ
ขอร้อง
มีเพียงพอสำหรับกระโปรงเธอไหม
ดูความโบ ขอร้อง
ลองได้เลย อนุญาต
แต่กระโปรงตัวเมื่อกี้ดีนะมันมีขาสั้นนะ
อันนี้หนูไม่มี
โอ้ยแต่มันใส่ยากอ่ะ
แต่ยังไงก็สวมขึ้นมา
เออก็ใส่ขึ้นมา
แม่ใส่กับกรณีไหน
คริสต์มาสไงใส่เสื้อแดงเสื้อขาว
โอ้โหคริสต์มาสหนูซื้อเสื้อคริสต์มาสไปประมาณร้อยอันแล้วก็ไม่ได้ no no ปะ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 
ไม่แม่เธอใส่อันนี้แล้วก็ใส่เสื้อขาวแบบสีขาวเลยแล้วก็เป็นคริสต์มาส
นี่ไงจีบย่อยหนูไม่เคยมี
หนูไม่ชอบจีบใหญ่หนูชอบจีบ
รุ่นจีบย่อย
จิบย่อย
เยอะๆหนูชอบจีบ
ป่าเรียกจิบย่อย
แต่นี้หนูไม่เคยมีแบบนี้
อันนี้เหรอมันมันชั้นมันเยอะเกินอ่ะ
ทรงเนี่ยมีก็ไม่ใส่แล้วเดี๋ยวนี้
ก็เรานั่นมัน
มันพองใช่ไหม
เราไปเดินซอยเดิมก่อน
คนละชั้น อ๋อนี่เห็นใน TikTok
อันนี้ก็น่ารักที่ที่ที่คาดหัวอย่างนี้ด้วย
ขายไปกิน
ฮะ
เข้าเซตกัน
ไหนคะว้าย ใส่ยังไง
ใส่ยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ ไม่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาออกก่อน เออสีนี้
ตามไปไหม
อืม
แล้วก็จะ
ใส่กระยีนเหรอ
ใส่กระยีน
หรือว่ากระโปรงอย่างนี้ได้แต่เป็นทรงเดียวกับ
อ๋อนั่นไงเขามีใส่ตัวอย่างให้ดูด้วย
ไหน ขอใส่กระโปรงขาวแบบนี้
แต่ขี่ม้าต้องใส่กับเอ่อกางเกงยีนขายาว
ใส่ ใส่กางเกงยีนก็ได้ แล้วก็ใส่ผูกอันนี้เป็นสาวอันนี้เลย farm girl
เข้าไหมปะ
ได้อยู่เนี่ย
ได้แต่ว่าอาจจะเป็นยีนขาว
ยีนสีอ่อนหนูมีนี่
ไม่มี
มี อ๋อยีนขาว ไม่ได้ไปขี่ม้ายีนขาวมันจะ
เลอะ
แต่แต่แม้ว่ายีนนี้ก็ได้นะเพราะว่ายีนมันเข้าได้กับทุกตัวแหละ
ไหนเทียบกับยีนซิเทียบกับยีนซิ
อ่าโอเคโอเค
เพราะว่าเรามีกางเกงยีนอยู่แล้ว
ถ้าเกิดใส่เข้าตัว
ตัวเท่าไหร่ครับเสื้อ
อันนี้สองร้อยเก้าสิบ
รวมอันนี้ด้วย
แล้วแถมที่คาดผมไปด้วย
รวมอันนี้ด้วย
แล้วลดได้เท่าไหร่ครับ
อันนี้สองตัวลดได้ยี่สิบ
ก็ตัวเดียวครับ
เดี๋ยวนั้นไม่ได้
นี่มาไหนลองพกสิ นี้
เฮ้ย
ขี่ม้าไงได้นะ
เออได้อยู่
ได้
ได้นะแล้วก็แบบว่ามีผ้าคลุมเบาๆแบบเออที่หนูบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูไปขี่ม้าหน่อยไปเดินแฟชั่น
ขี่ม้าไง
<laughs> ค่ะ
หรือไม่ที่ถ้าใส่ก็จะ
อันนี้ไปก็ชอบนะจิ๋ว
อืม
เนี่ยน่ารักนะ
เห็นไหมคะน่ารักฮะ
อืม
อ่ามันสีมันแปลกๆอยู่ดีก็มีโดดมาเนี่ย
เรามีแดงขึ้นมา โอเค
เฮ้ยร้านนี้น่ารักนะเอาตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วหนึ่ง
ไหน อ่ะอ่ะเอาเอาหัวเอาหัว
เอารถหนึ่งเพราะอะไรมีเอาเอาหลายตัวด้วยเหรอ
เอาอะไรเอาหลายตัวเหรออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเลือกไว้ก่อนค่ะ
ได้นะคะ
อุ้ย มันติดอะ
ก็น่ารักอยู่นะ
นะคะ
ไหนชอบตัวไหนอีก โอ้โห
ตอนนี้วิธีลองเสื้อ
อืม
ก็น่ารักดีตัวนี้
เหรอคะ
อืม
มันแดงอะ
เออตัวนี้น่ารักนะลายสีน้ำตาลทางลายทาง
ไม่ชอบ
จริงเหรอ น่ารักเดี๋ยว พิมพ์ชอบป่ะพิมพ์สีน้ำตาลลายทางเนี่ย
ไม่ชอบหรอกตาดูใจเขา
เฮ้ยเฮ้ยน่ารักดีนะ
น่ารักจะตายสีมันสวย
น่ารักดี
อันนี้ก็ใส่กับกระโปรงน้ำตาลเหมือนในหุ่นก็น่ารัก
สีสวย น่ารักด
เฮ้ยน่ารักีดี
ตัวนี้น่ารัก ไปเที่ยวทะเลใส่ขาสั้น
อ่ะตัวนี้เอาตัวนี้
เออ
ก็ได้
ลืมเขาลืมติดกระดุมมาให้
ไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นอย่าง
นี่
อ้าว
นี้
เป็นยังไงอ่ะ
เฮ้ยเธอตายแล้ว
ไม่มันก็อย่างนี้สิ
เอ้า
ไม่ได้แล้วอ่ะเก็บไปไม่ได้เลย
เออ ก็ใส่เสื้อกล้ามข้างในไง
เอาไปใส่กับเสื้ออย่างนี้ก็ได้
อ๋อใส่กระ
อ่า
เสื้อ
เสื้อยืด
ก็ใส่เสื้อกล้ามข้างในไง
ยืด
อ๋อหรือไม่ก็เดี๋ยวแม่ไปเย็บกระดุมติดให้
ไม่แล้วก็อ๋อติดเข็มกัด
<laughs> ใช่
นี่ไงน่ารักนะแม่เป็นคนเบ้าเลือกนะอันนี้ อ่าอ่าอ่า
สีมันสวยไงมี
อ่าอ่าอ่า
อันนี้ด้วยเหรอ
เอา
อันนี้สีขาวก็มีนะ
เอาเหรอ อันนั้นตัวเท่าไหร่ครับ
แต่เป็นยังไงคะ
อันนี้สองเก้าเหมือนกันเลยค่ะ
ไหนขอดูอีกสีหนึ่งได้ไหม
สีขาว แต่ว่ามันจะเป็นอีกทรงหนึ่ง
อ๋อไม่ชอบเนอะอันอันเอาอันนั้นดีกว่า
ค่ะ
กระโปรงยักษ์กระโปรงยักษ์กระโปรงนะเต็มบ้านมากเลยอ่ะ
น่ารักว่าตัวนี้แบบไหนไหม
ไม่ชอบบังเอาไว้อย่าไปให้เขาดู
ไม่ดีนะไม่ดีไม่ดี
โปรงเยอะแล้ว
ไปไปไป
นี่อยู่ชั้นไหนคะ
อันนี้ เอฟ สาม
เอฟ สาม
เอฟ สาม
ใช่ อันนี้
เอฟสาม
ปกติห้าร้อยแปดสิบเป็นห้าร้อย
ร้านนี้ อ่านว่า
No bad days โอเคพอแล้วไหมเราได้เยอะแล้วนะวันนี้
สรุปเราได้อะไรไหมคะ
พอใจได้เสื้อสองตัวแล้วก็ผ้าโพกหัวหนึ่งอันแล้วก็กระโปรงค่ะ
กระโปรง
เครื่องจริงพอใจแล้วนะโอ้ยแนว street นะ อันนี้ fur มาก ขนมาก โอเคก็หมดไปแล้วนะคะกับ ช้อปปิ้งเสื้อผ้าวันนี้นะคะ น่ารักอยู่นะเอาจริง
แนะนำไหมที่นี่แนะนำไหม
แนะนำมากับเพื่อนนะคะ
นะมากับพ่อแม่มาทำไมคะ
เออมากับพ่อแม่มันอาจจะไม่ค่อยสนุกเท่ามากับเพื่อน แนะนำมากับเพื่อนนะคะทุกคนแล้วก็แบบว่ามากินข้าวมาช้อปปิ้งมาแบบว่าร้องคาราโอเกะกับเพื่อนอะไรอย่างงี้ สุดไปบ๊ายบายก็ลากันไปก่อนกับการช้อปปิ้งยูเนียนเออเออบ๊ายบายหนึ่งสองสาม เฮ้ย
อะไร